สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องการไล่สเกลนะฮะ จะนำเสนอเรื่อง การไล่ C major scale นะฮะ เพราะว่าเป็นสเกลแรกๆนะฮะในการฝึกไล่สเกลสำหรับเพื่อนๆที่ เล่นดนตรีนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ สเกลเนี่ยฮะหรือว่าในภาษาไทยเนี่ยครับ แปลว่าบันไดเสียงนะฮะ คือกลุ่มโน้ตกลุ่มหนึ่งฮะที่เราไล่จากเสียงต่ำไปสูงสูงกลับมา หาเสียงต่ำอะไรแบบนี้แถวนี้ผมจะมาลงลึกในเรื่องของ คำว่า major scale นะฮะ major scale นี้จัดอยู่ใน diatonic scale นะฮะ diatonic scale มีทั้งหมด2สเกลด้วยกันนะฮะ diatonic ก็คือ major scale กับ minor scale นะครับ แต่วันนี้เราก็จะอย่างที่บอกนะเป็น major scale นะฮะ major scale นะฮะมันก็จะมีโครงสร้างของมันนะครับ ที่ตายตัวเลยนะฮะ นะครับมันจะประกอบด้วย โน้ตทั้งหมด 8 โน้ตด้วยกันนะฮะโน้ตที่ 1 กับโน้ตที่ 8 เป็นโน้ตเดียวกันนะฮะคือตัวเริ่มของมันนะฮะ และทีนี้ มันจะมีระยะห่างครับที่บอกเลยว่าเป็น major scale แน่นอนนะฮะก็คือ โน้ตที่3กับ4นะฮะแล้วก็7กับ8นี่นะ จะห่างกัน ครึ่งเสียงนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆนะฮะบนกีตาร์ได้เลยโดยการไล่เป็นทางราบนะฮะ ก็คือผมจะคิดจากวันนี้เลยที่เราจะไล่ก็คือ สเกล C major นะครับสเกล C major นั่นเอง ก็คือ โน้ตอื่นนะฮะจะห่างกัน1เสียงหมดเลย ส่วนโน้ต3กับ4สังเกตนะฮะมันจะติดกันช่องติดกันก็คือครึ่งเสียงนะฮะ3 4 7 8 ครึ่งเสียง ก็คืออันนี้1นะฮะ2 3 4เห็นไหมฮะ3 4โน้ตลำดับ3 4จะห่างครึ่งเสียง แล้วก็5 6 7 8นะฮะ จะกลับมาเป็นครึ่งเสียงอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือ เป็นโครงสร้างที่ตายตัวนะฮะให้จำว่าทุกโน้ต โน้ต1 2เต็มเสียง2 3เต็มเสียง3 4ครึ่งเสียง4 5เต็มเสียง5 6เต็มเสียง6 7เต็มเสียง7 8กลับมาครึ่งเสียงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทีนี้ ให้เพื่อนๆนะฮะวันนี้ จะ เสนอทั้งหมด6 position ด้วยกันนะฮะฟังดูเหมือนเยอะนะฮะแต่ ถ้าเราฝึกแรกจริงๆก็ไม่ยากมากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเริ่ม3 position แรกก่อนเลยนะฮะจะได้แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ในคลิปนี้นะฮะจะได้ไม่ดูเยอะมาก ก็จะเริ่มด้วยโน้ต C ทุก position เลยนะครับเริ่มด้วย C หมดเลยนะครับ pattern ที่1นะหรือ position ที่1นะฮะผมจะเริ่มที่ ตรงนี้นะฮะ โน้ต C ที่แฟลตที่3สายที่5นะครับ ซึ่งสเกล C major นะฮะนอกจากโครงสร้างอย่างที่บอกไปแล้วก็โน้ตที่เหลือก็ไม่ติด sharp ติดแฟลตอะไรเลยนะฮะมีโน้ต C D E F G A B จบด้วย C นะฮะ นะครับก็จะมาไล่กันเลยนะฮะเดี๋ยวเรื่องท่องโน้ตเพื่อนๆก็ท่องไปด้วยนะครับเพราะมันเริ่มจาก C อยู่แล้ว ก็จะเริ่มที่ สายที่5ช่องที่3นะครับ ตามด้วยสายเปล่าสาย4ครับ สาย4ช่อง2นะครับสาย4ช่อง3แล้วก็สาย3สายเปล่านะครับ แล้วก็มาเป็น สาย3ช่องที่2สาย2สายเปล่าครับ สาย2ช่อง1สาย2ช่อง3สายเปล่าสาย1ครับ แล้วก็สาย1ช่อง1สาย1ช่อง3ฮะเดี๋ยวไล่เพื่อนๆดูอีกทีนะฮะผมจะท่องมาด้วยนะฮะ C D E F G A B C D F E E นะฮะ E F G นะฮะ ก็จะเป็น C D E F G A B C D E F G นะฮะตามนี้นะเพื่อนๆก็ลองไล่ไปแล้วก็ไล่กลับนี่ position ที่1นะฮะ อันต่อไป ก็จะเป็น position ที่2นะฮะเริ่มในนิ้วกลางแต่ว่า จะเป็นโน้ต C เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยผมจะไล่ดูเหมือนเดิมนะฮะ หนึ่งรอบก่อน นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องช่องนะเพื่อนๆจะได้ไล่ตามได้อย่างละเอียด ก็จะเป็น สาย5ช่อง3นะครับ แล้วก็สาย5ช่อง5นะครับสาย4ช่อง เรียงกันมาเลยนะฮะ2 3 5นะฮะนิ้วชี้กลางนาง สาย3ก็เรียงกันมาเลย นะฮะช่อง2 4 5สาย2ก็เรียงกันมาเลยนะฮะช่อง ที่3 5 6จบด้วยสาย1นะครับ ที่ช่อง3 5 7นะฮะเพื่อนๆก็ท่องมาด้วยก็ได้นะครับพอจำได้ก็ C D E F G A B C D E F G A B นะครับ โอเค ทีนี้ position ที่3นะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิป การซูมมือใกล้ๆกันนะฮะขอไล่ position ที่3ก่อนนะฮะ ทีนี้ position ที่3ก็จะเป็น เริ่มด้วยนิ้วชี้บ้างนะฮะแต่ยังอยู่ที่ root ที่เดิมเพื่อนๆสังเกตไหมมันจะเป็นนิ้ว position 1นิ้วนาง position 2นิ้วกลาง position 3นิ้วชี้นะฮะ โอเคอันนี้จะเป็น3โน้ตต่อหนึ่งสายง่ายมากนะฮะผมจะไล่ดูหนึ่งรอบก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีอย่างนี้นะฮะ สาย5นะครับช่อง3 5 7นะฮะ สาย4ช่อง3 5 7สาย3ช่อง4 5 7นะครับ สายที่2ช่อง5 6 8สายที่1ช่อง5 7 8นะครับโอเค เพื่อนๆก็ลองไล่ดูนะฮะท่องไปด้วยก็ได้แรกๆนะครับพยายามจำโน้ตให้ได้แล้วก็ท่องไปด้วยและที่สำคัญ มือขวาพยายามดีดสลับนะครับจะได้ฝึกไปด้วยในตัวเลย C นะฮะเริ่มที่ C C D E F G A B C D E F G A B C นะฮะแล้วก็ไล่กลับไม่ต้องซ้ำนิ้วก้อยนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เป็น3 position หลังบ้างนะครับ เมื่อกี้ ครึ่งแรกของคลิปก็เป็น3 position แรกนะฮะ อย่างที่บอกมี6 position นะฮะ6 pattern 6 บล็อกหรือแล้วแต่จะเรียก โอเค position ต่อไปก็คือ 4 นะครับ ก็จะเริ่มด้วย root C เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกนะครับในสเกล C major ทีนี้ไปเริ่มด้วยนิ้วก้อยบ้างครับ นิ้วก้อยที่สายที่ 6 ช่องที่ 8 นะครับโน้ต C อย่างที่บอกครับ พยายามดีดสลับนะครับ การไล่สเกลดีดสลับขึ้นลง โอเคก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนครั้ง นะฮะทีนี้ ช่องนะครับเริ่มที่ช่อง8สาย6ช่อง5นะครับแล้วก็สายที่5นะครับ ช่อง5 6 เอ้ย5 7 8นะครับขอโทษที สาย5ช่อง5 7 8นะครับ สาย4ช่อง5ช่อง7นะครับ สาย3ช่อง4 5 7นะครับ สาย2ช่อง5 6 8สาย1ช่อง5 7 8ครับแล้วเพื่อนๆก็ลองไล่ลงมาหนึ่งรอบนะครับ กลับเลยนะฮะไม่ต้องเบิ้ล เวลาไล่อย่างที่บอกก็ท่องมาด้วยก็ได้ครับ position ต่อไป ก็เป็น position ที่6แล้วนะครับ position ที่5นะครับโทษทีนะพูดผิดเยอะไปหน่อย position ที่5นะครับ ก็จะเริ่มด้วยนิ้วกลางฮะอันนี้ก็จะเป็นฟอร์มที่อยู่ที่ช่องที่8เหมือนเดิมเป็นนิ้วกลางที่โน้ต C นะฮะหรือโดนั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ดูหนึ่งรอบก่อนนะครับ โอเคทีนี้ก็จะอธิบายอย่างละเอียดนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปไล่ได้ว่าช่องไหนบ้างนะครับสาย6นะครับนิ้วกลาง กับนิ้วก้อยครับช่อง8ช่อง10นะครับ สาย5นะครับช่อง5 6 8นะครับนิ้วก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีซูมให้ดูใกล้ๆอีกครั้งไม่ต้องห่วงครับ ช่อง5 6 8ครับ สาย4ช่อง ที่7 9 10สาย3 7 9 10สาย2นะครับช่อง8กับ10นะครับแล้วก็สาย1นะครับช่อง7 8 10ครับ เพื่อนๆก็ ฝึกไล่แล้วก็ท่องมาด้วยนะครับแรกๆ C D E F G A B C D E F G A B C D นะฮะ พยายามท่องแล้วก็ไล่ไปด้วยที่สำคัญแล้วก็ ดีดสลับนะครับจะได้เป็นการฝึกไปในตัวนะฮะ แล้วก็ฟอร์มสุดท้ายนะฮะของ C major scale นะครับ ก็จะเป็นฟอร์ม3โน้ตต่อ1สายนะฮะก็ไม่ยากมากก็ เริ่มที่สายที่6ช่อง8เหมือนเดิมนะครับโน้ต C นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูหนึ่งรอบก่อน โอเค ทีนี้เวลาเราไล่ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดก่อนนะครับก่อนเพื่อนๆจะไล่กัน ก็จะเป็นสายที่6นะครับสายที่6ช่องที่8นะครับแล้วก็ช่องที่10ช่องที่12นะครับชี้กลางนางนะครับชี้กลางก้อยนะครับ สาย5ก็เช่นกันครับ8 10 12ครับชี้กลางก้อย ลงมาสาย4นะครับ9 10 12นะฮะ สาย3ช่อง9 10 12ครับแล้วก็ สาย2ช่อง10 12 13สาย1เช่นกันครับ10 12 13นะครับ แล้วก็ ฝึกไล่แล้วก็ท่องมาด้วยนะครับเวลาไล่ไปแล้วก็ไล่กลับนะครับโอเค เดี๋ยวก็จะ เล่นให้ดูอีกครั้งนะครับฟอร์มสุดท้าย โอเคครับเดี๋ยวก็จะซูมนิ้วให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงครับขอให้สนุกกับการฝึกนะครับโชคดีนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้สักนิดนึงนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนพี่ๆน้องๆท่านใดนะฮะ ที่สนใจเรียนกีตาร์นะครับกับผมก็ตอนนี้มีสอนทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบมาเรียนตัวต่อตัว นะครับมีสถานที่ให้เรียบร้อยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจออนไลน์หรือว่าแบบทางใดก็แล้วแต่นะผมจะขึ้น ID Line ไว้ให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะฮะเดี๋ยว จะขึ้นไว้ที่ ในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็มีตรงคำอธิบายด้วยใต้คลิปนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็พูดคุยได้ฮะ ทุกเรื่องถึงว่าแอดไลน์มาถามเรื่องเรียนหรือว่า จะคุยเรื่องกีตาร์อย่างนั้นอย่างนี้เท่าที่ตอบได้นะครับผมก็จะตอบให้เพื่อนๆอย่างเต็มที่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ